ฮัลโหลสวัสดีค่ะขอสู่ช่อง Puifaii day กันแล้วนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเรียกว่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเขียนและสมุดนะคะอ่ะมันเป็นเครื่องเขียนและสมุดแปลว่าได้อย่างไรสามารถของเราด้วยนะคะ ซึ่งที่สำคัญของเรานะคะ จะเป็นสมุดทั้งเครื่องเขียน แปลว่าดินสอปากกาสลัดด้วยว่าพรุ่งนี้พร้อมจะไปสอบแล้วนะคะ สอบปลายภาคของช่วงสอบปลายภาคใช่ไหมการเรียนมหาลัย ซึ่งจะแปลว่า สอบด้วยว่าซึ่งใช้สอบแบบไหนอิสรภาพของเราซึ่งได้อย่างไรแต่ว่าไปดูไปดูกันดีกว่าค่ะ ต่อมาต่อมานะคะ เครื่องแรกนะคะจะเป็นสมุดของเรานะคะนี่คือสมุดของเราจะเป็นสมุดเล่มนี้ชื่อว่า เล่มลายแมวกับหมีใช่ไหมมันสมุดเล่มนี้ก็คือว่าจะอะไรนะคะ สมุดนี้ก็คือสมุดที่มาจากต่างประเทศใช่ไหมสมุดนี้ไว้ใช้โจทย์นี้นะคะ คือไว้ใช้เล่มนี้ต่างๆสามารถจะเหล่าใดด้วยสามารถให้เขียนเลขไว้เขียนใช้โจทย์จดทุกวิชาได้ด้วยอ่ะมาเป็นเรื่องราวที่นี่สำคัญเหมาะสมด้วยว่าสุดได้อย่างไรอาจจะอีแบบนั้นเช่นกัน ซึ่งต่อมานะคะ อาจจะเป็นสมุดเล่มไหนนะคะแต่ว่าก็คือที่ยังไม่ใช้จริงก็คือว่าอาจจะลองดูกันความไหมนะคะ นี่คือสมุด เล่มลีลาคูมาสมุดลีลาคูมาใช่ไหมก็คือลาคูมาก็เล่มนี้ยี่สิบบาทเองใช่ไหมน่าจะเป็นสิบบาทเนี่ย สามสิบห้าบาทแล้วเป็นสี่สิบบาทใช่ไหมซึ่งเล่มนี้ไว้ใช้ไว้เอาไว้โจทย์ทุกวิชาไว้โจทย์เนื้อเพลงได้ด้วยเฉพาะนั้นแบบว่าไม่ถึงเข้าด้วยสมุดเล่มนี้ต้องสมุดเล่มไหนเล่มหนึ่งจะว่าเกี่ยวกับเรื่องสมุดเล่มนี้ด้วยแล้วเช่นกันแต่ว่าเล่มนี้อันนี้จะอันนี้เขียนไปหมดแล้วหมดแล้วผีไปด้วยซึ่งมาดูกระเป๋ากล่องดินสอสีชมพูใช่ไหมนี่ของอดีตของเก่าๆปีที่แล้วปีหกศูนย์ใช่ไหมอาจจะว่าลองสอเอาไว้ใส่ปากกาใส่ดินสอใส่ยางลบใส่คือใช่ไหมใส่ใบบรรทัดด้วยว่าแล้วก็คือใส่กรรไกรได้ด้วยซึ่งแต่ว่ามันดินสอจะแบบนั้นเฉพาะเก่าด้วยว่า คือ ยี่แป๊บไปนะคะอ่ะ ลองเปิดสิบก่อนกันดีกว่านะคะอ่ะ คือ จะอ่ะด้วยไม่ทำเปิดไม่ได้นะมีด้วยอย่างไรบ้างเชีย ซึ่งมาดูกาว กาวติดกระดาษใช่ไหมนะคะกาวติดกระดาษคือราคายี่สิบบาทใช่ไหมซึ่งอะไรยี่สิบบาทนะคะเอาอันนี้นี่จะไปทำปฏิทินทำการ์ดปีใหม่ทำการ์ดวันพ่อและทำการ์ดวันแม่ใช่ไหมอาจจะว่าเอาไปใส่ไปเรียนด้วยเอาไปทำวิชาศิลปะใช่ไหมคือจะว่าจะกาวได้ด้วยก็คือจะแบบนี้ว่าการติดกาวมากขึ้นแล้ว เฉพาะตัวไหนบ้างนะคะกาแต่ว่า การสับสนในว่าอาจจะเป็นคู่นี้ก็คือได้อะไรบ้างด้วยซึ่งมาดูปากกาที่ก็คือว่าลายสีกันดีกว่านะคะนี่คือปากกาทุกสีปากกาทุกสีใช่ไหมนะคะแต่ว่าทุกสีก็คือทุกสีอะไรอีกด้วยรายละเอียดสับสนกันด้วยว่าปากกาทุกสีปากกาทุกสีด้วยว่าจะเป็นเฉพาะตัวเราด้วยแต่ว่าหมายถึงด้วยก็คือจะทุกห้อง
ไม่ใช่แก้วน้ำอีกเหรอ
ว่าอยากจะด้วยว่ามีทั้งทั้งลาจากที่ของเครื่องเขียนหมดเลยแต่ว่าไม่ต้องเหลือไข่อีกแล้วใช่ไหม แล้วสมมติว่ามันเป็นเครื่องเขียนชีวิตนี้ก็คือใช้ชีวิตประจำวันตัวท่านด้วยว่าอย่างไรบ้างซึ่งมาดูปากกากันดีกว่านะคะปากกาชิ้นแรกก็คืออะไรปากกาสีม่วงนะคะซึ่งเอาโจทย์ข้อสอบว่าโจทย์วิชาได้ด้วยแต่ว่าโจทย์สีแบบนี้ก็คือว่าโจทย์ปากกาสลับด้วยว่าซึ่งสับสนกันว่าปากกาสีไหนทางไหนบ้างนะคะแต่ว่า
ไปเรียนคอนแวนต์ปีไปเรียนคอนแวนต์
นี่คือ ด้วย
มีมาปีชิน่าไปเรียนคอนแวนต์
ด้วยเป็นอย่างไรซึ่งเอาแต่ว่าปากกาใช้นี้จริงด้วย ก็สีเริ่มหนาบ้างแล้วแต่ว่านี่คือปากเก่งด้วยจะ เก่งด้วยอย่างไรบ้างเลยซึ่งมาดูปากกาสีชมพูเข้มกันดีกว่าปากกาสีชมพูเข้มนะคะว่าจดวิชาแล้วจดสอบได้ด้วยซึ่งแต่ว่าที่สำคัญจะไม่มีปัญหาใช่ไหมคือว่าจดสรุปวิชาต่างๆสรุปไหนก็คือไว้ใช้สลับด้วยว่าที่ทางละยี่สิบบาททุกอันยี่สิบบาททุกอันเลยใช่ไหมซึ่งแต่ว่าปากกาแท่งไหนซึ่งปากกาซึ่งแท่งไหนสามารถไว้เขียนไว้เขียน หลักวิชาหลักได้ด้วยซึ่งจะไม่พลาดจะไม่ซีเรียสใช่ไหมก็คือว่าซีเรียสก็ปากกานี้ซีนี้สดเจอก็ สะสมแปะด้ามด้วยซึ่งมาดูปากกาสีเขียวเข้มกันดีกว่าปากกาสีเขียวเข้มก็คือเจ็ดด้วยว่าสีเหมือนว่าซิลยี่ทำด้วยว่ายี่สิบบาทใช่ไหมยี่สิบบาทใช่ไหมคะทุกคนก็ซึ่งยี่สิบบาทก็เป็นยี่สิบบาทคู่ครัวผมกินแล้วใช่ไหมซึ่งจะว่า ยี่สิบบาทเริ่มกินด้วยก็คือซึ่งอันนี้ปากเรียกว่าปากกาสีน้ำสี สีสีเหลืองเข้มใช่ไหมสีเหลืองเข้มก็อาจจะว่าใส่ใส่สับด้วยว่าจะเป็นเรื่องราวได้ด้วยอีกต่างๆแต่ว่าไว้จดสู่วิชาฝ่ายหลักรู้ได้ด้วยมากอย่างไร มามาดูปากกาสีชมพูอ่อนกันดีกว่าปากกาสีชมพูอ่อนยี่สิบบาทใช่ไหมยี่สิบบาทเหมือนเดิมว่าเขียนเขียนด้วยวิชาละเขียนจดสรุปได้บ้างนะคะว่านี่คือจะแปลว่าปากกาสีเขียวอ่อนปากกาสีเขียวอ่อนใช่ไหมอาสว่าสามารถที่การใช้ตัวนั้นด้วยว่าซึ่งได้อย่างไร ซึ่งมาดูปากกาสีน้ำตาลปากกาสีน้ำตาลจะว่ามาเป็นเรื่องของสมบัติซะด้วยว่าซึ่งทางสุดท้ายนะคะคือปากกาสีเหลืองอ่อนปากกาสีเหลืองอ่อนใช่ไหมเพราะว่าอาจจะเป็นระดับไหนที่สุดก็ไม่มีทางฉันด้วยว่าจะไม่ได้อย่างไรกาปิดท้ายกันด้วยนะคะจะว่านี่คือลาเรื่องราวด้วยก็คือไม้บรรทัดแล้วก็ปากกาลบคำผิดแล้วก็นี่กระเป๋าของดินสอก็คือว่าอาจจะเป็นปากกาลบคำผิดเทปปากกาลบคำผิดเทปใช่ไหมก็คือว่าลายแบบนี้เวอร์ชันคอมเวอร์ชันมากด้วยนะ จะเป็นสมุดเกี่ยวกับสมุดได้จดสมุดได้ด้วย ซึ่งเช่นเดียวกับว่าสมุดเล่มนี้ใช้ซึ่งมากขึ้นด้วยว่าปากกาดินทรงดินสอประมาณนี้ใช่ไหมกดค่ะมีปากกาสีทั้งหมดแปดด้ามใช่ไหมเหลือแปดด้ามให้ทุกคนคะจะเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเครื่องเขียนและสมุดซึ่งอาแต่ว่าเป็นว่าพรุ่งนี้หนูไปเรียนแล้วนะคะพรุ่งนี้หนูไปเรียนมหาลัยแล้วนะคะแต่ว่าจะใกล้ช่วงปิดเทอม
ปิดไปแล้วนะ
แต่ว่าอาแต่ว่าคือครอบครัวด้วยเป็นอย่างไรด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมชอบ Puifaii day ค่ะทุกคนติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe นะคะลงคลิปทุกวันจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ให้กำลังใจช่องหนูด้วยนะคะคอมเมนต์ด้านล่างด้วยค่ะอย่าลืมติดตามติดนะคะติดตามด้วยค่ะอย่าลืมติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งบอกว่าติดตามให้ใช้ปากกาแปดด้ามก็คือแปดสีใช่ไหมแต่ว่าสีก็คือว่ามันเยอะมากด้วยพอสมควรก็แบบว่าการเสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะขอต้อนรับไปก่อนแต่ลาไปแล้วบ๊าย